สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำหูฟังระบบ TWS อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่า ในช่วงนี้ในตลาดไม่ค่อยมีหูฟังรุ่นใหม่ๆออกมาเลยนะครับ ก็ ตัวนี้น่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ ผมก็เลยหยิบมารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็เป็นหูฟังจากแบรนด์นี้นะครับ Hoco นั่นเองนะครับ ชื่อรุ่นว่า EW19 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหูฟังทรง earbud นะครับ สวมใส่สบายนั่นเองนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆที่กล่องก่อน กล่องเขาทำเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ รายละเอียดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบรนด์ Hoco นะครับ แล้วก็เขียนว่าเป็นหูฟังระบบ TWS นะครับ หรือ True Wireless Stereo นั่นเองนะครับ ใช้งานต่อเนื่องเนี่ย ต่อหนึ่งการชาร์จที่ตัวหูฟังนะครับ เขาแจ้งว่าประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ความดังที่เราใช้นะ แล้วก็บลูทูธที่ใช้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้ว เป็นเวอร์ชัน5.3 นะครับ ตัวหูฟังมีแบตในตัว 25 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ตลับเนี่ยมี 300 มิลลิแอมนะครับ นี้ก็เป็นชื่อรุ่นเขานะ เขาบอกว่า fast pair and simple design นะครับ ก็คือเป็นแบบหูฟังที่เชื่อมต่อได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็มีรูปทรงเรียบง่ายนะฮะ ระบบสั่งงานด้วยระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็สวมใส่สบายประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆของตัวสินค้านะครับ รูปทรงหูฟังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการสั่งงานเนี่ยเป็นระบบสัมผัสนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เขาเขียนว่าแถวนี้นะ แล้วก็ในกล่องมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นรายละเอียดทั่วๆไปนะ ไม่มีอะไรนะครับ แบบนี้ ก็มาดูที่ตัวอุปกรณ์ในกล่องก่อน อุปกรณ์ในกล่องแกะมาก็จะมีตัวหูฟัง1อันนะครับ ด้วยความที่เป็นหูฟังแบบ earbud มันก็จะไม่ให้จุกยางไม่ได้อะไรมานะครับ ก็จะมีแค่ ตัวหัวไฟโทษนะครับ ตัวหูฟังแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัว นี้นะฮะ สายชาร์จแบบ Type C สั้นๆ 1 เส้น คู่มือนะครับ แล้วก็รายละเอียดคำเตือนต่างๆนะครับ เขาเขียนว่าอะไร อ๋อ เขาบอกว่าอย่าลืมดึงไอตัวที่บังตรงขั้วชาร์จออกก่อนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เขาจะเขียนว่า use to tear off earphone isolation film นะครับ มันจะมีสติ๊กเกอร์นะครับ เหลืองๆนะครับ บังตรงขั้วอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการดึงออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ชาร์จหูฟังนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้มาดูที่ตัวหูฟัง หูฟังก็เป็นทรงแบบนี้นะครับ เรียบง่ายดีทีเดียวนะครับ ก็เป็นหูฟังแบบ หูฟังทรง earbud นะฮะ ที่แบบเปิดฝาด้านบนแล้วก็หยิบออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวผิวเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นผิวพลาสติกนะครับ สีขาวเงาๆนะครับ มีไฟสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเขาก็ปาดมันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ รูปทรงคือจะเป็นแบบนี้ ด้านข้างตัดเป็นเหลี่ยม แต่ว่าหัวท้ายมนๆนะครับ ก็เรียบๆไม่มีอะไร นะครับ เป็นผิวมันๆเงาทั้งตัวเลยสีขาวนะ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างเรียบง่ายเลยทีเดียวไม่รกตาดี แล้วก็ด้านล่างก็มีช่องชาร์จแบบUSB-C 1 ช่องนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้มีแค่นี้เลยนะครับ เรียบๆแค่นี้เอง ทีนี้มาดูที่ตัวหูฟังกัน ฝาเนี่ยเปิดปิดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ แต่ว่ามันไม่ค้างนะครับ เวลาเราเปิดเนี่ยมันถ้าเราคว่ำเนี่ยมันก็จะปิดลงมา มันไม่สามารถค้างในตำแหน่งนี้ได้นะครับ ก็เนี่ยนะครับ เวลาเปิดก็อาจจะต้องเอานิ้วค้ำไว้หน่อยนึงนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ปิดง่ายนะครับ ใช้ระบบแม่เหล็กใน การเปิดปิดในการปิดฝานะครับ ก็ดูแน่นหนาดีนะสำหรับส่วนนี้นะครับ จะดึงหูฟังออกมานะครับ ด้านในก็จะมีมาตรฐานต่างๆ พิมพ์อยู่ตรงนี้ นะครับ ในช่องนี้นะ แล้วก็ในส่วนของช่องซ็อกเก็ตขาชาร์จก็จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวหูฟังอยู่ในตลับได้ด้วยระบบแม่เหล็กนั่นเองนะครับ นี่ความไม่ร่วงนะครับเขย่าไม่หล่น นะฮะ มาดูตัวหูฟังกันก็หูฟังก็เป็นทรง earbud มาตรฐานนะครับ ก็เป็นทรงแบบนี้แหละ นะครับ คือมีก้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีตัวหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับ โดยส่วนของไมโครโฟนก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับทำให้สนทนาได้ ชัดเจนกว่าแบบที่มันจะเป็นก้านตัวสั้นๆนะครับ แบบนี้มันก็จะใช้งานคุยโทรศัพท์ได้ดีกว่าโดยเฉลี่ยนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งของเสียงออกอะไรก็ประมาณนี้นะครับ มี mark บอกตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น ซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ LR นี่ให้ดู อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะนี่นะ ผมบังนิดนึงแสงมันโอเวอร์นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่เขาบอกว่าไว้สั่งงานแหละนะครับ มันก็มาแอบอยู่ด้านในมั้งไม่น่าใช่นะน่าอยู่ด้านนอกแต่ลองดู นะครับ ก็ mark เป็นช่องไว้เช่นเดียวกันนะครับ มีซ้ายมีขวานะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการชาร์จหูฟังก็ไม่มีอะไรนะครับ เราใส่เข้าไปใน ตลับแล้วก็ปิดฝามันจะทำการชาร์จหูฟังเองอัตโนมัตินะครับ รายละเอียดภายนอกก็ สำหรับหูฟัง EW19 จาก Hoco ก็มีประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แจ้งไว้ล่วงหน้าเหมือนทุกคลิปนะ ก็คือ สำหรับในส่วนขั้นตอนการใช้งานนะครับ ผมจะทำเหมือนกับว่า คนที่ดูคลิปไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดกระจุกกระจิกนิดนึงนะสำหรับท่านที่ใช้งานเป็นอยู่แล้วตรงส่วนนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าใช้งานเป็นอยู่แล้ว นะครับสำหรับท่านที่ใช้ไม่เป็นก็ สามารถดูและทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะได้ใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะฮะอันดับแรกนะครับ เหมือนเช่นเคยนะ หูฟังทุกตัวผมจะแนะนำให้เอาไปชาร์จก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ ตอนครั้งแรกที่เราซื้อมานะครับ เราแกะออกมาจากกล่องครั้งแรกนะครับ ดึงหูฟังออกมาสองข้างแบบนี้ก่อนนะครับเขาจะมีสติกเกอร์เหลืองๆนะครับ แปะไว้ตรงขั้วตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์สีเหลืองชิ้นเล็กๆนะฮะ พอดีผมทิ้งไปแล้วนะฮะ ก็ มันจะติดคั่นขั้วไว้คือสังเกตได้ว่าเป็นสติกเกอร์ใสๆสีเหลืองนะครับ ให้เราทำการลอกออกก่อนนะครับ หลังจากที่ลอกออกแล้วนะครับ ให้เราทำการหาผ้าอะไรมาเช็ดขั้วมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ บางครั้งอ่ะมันมีเศษกาวของ ตัวสติกเกอร์อยู่นะครับ มันก็จะทำให้การชาร์จมันมีปัญหาได้ มีโอกาสเกิดปัญหาในการชาร์จได้นะครับ เราก็ทำการดึงสติกเกอร์ออกแล้วก็เช็ดสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะ เช็ดแค่ให้ขั้วมันลื่นๆนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการเอาหูฟังใส่ตลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปชาร์จทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีนะครับ อันนี้คือผมชาร์จมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ให้เอาหูฟังใส่เข้าไป แล้วก็ไปชาร์จ จากนั้นเราค่อยมาเริ่มการเชื่อมต่อกันนะครับ หลังจากที่เราชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดหน้าเมนูบลูทูธที่อุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อออกมานะครับ จะเป็นมือถือก็ได้เป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อได้ตั้งแต่เปิดฝาเลย คือไม่ต้องหยิบหูฟังออกมาก็ได้เพียงแค่เราเปิดฝาทิ้งไว้นะครับ แบบนี้นะ <coughs> โทษนะฮะ เปิดฝาทิ้งไว้แล้วรอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวรายชื่อหูฟังมันจะขึ้นมานี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว EW19 เราเชื่อมต่อเห็นไหมครับ ว่าผมยังไม่ต้องหยิบหูฟังออกมานะ เราสามารถกดเชื่อมต่อที่หน้านี้ได้เลย นะครับ แบบนี้นะ หลังจากที่มันเชื่อมต่อสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ตอนนี้หูฟังก็พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ สามารถ นำไปใช้ได้เลย ทีนี้เวลาเราจะใช้เราก็จะใช้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีละหูก็ได้2หูก็ได้นะครับ เพราะมันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานทีละหูก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าป้องกันการที่มันจะหยุดเชื่อมต่อระหว่างหูซ้ายหูขวาแนะนำว่าให้เราหยิบออกมา2หูก่อนนะครับ แล้วเราไม่ใช้หูไหนเราค่อยเก็บเข้าไปนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้ทีละหูนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้2หูก็หยิบออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้หูฟังคือพร้อมใช้งานแล้วสำหรับท่านที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ทำตามนี้ได้เลย แล้วก็ เวลาใช้งานเสร็จนะครับ สมมุติว่าจะเก็บนะครับ หลายๆท่านก็จะงงว่าปิดหูฟังอะไรยังไงนะครับ ก็จะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่เราหูฟังใส่กลับไปในตลับแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะ เดี๋ยวมันก็จะหยุดเชื่อมต่อเองเห็นไหมครับ เนี่ย EW19 หยุดเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือการปิดหูฟังแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วบลูทูธอะไรก็ไม่ต้องปิดนะครับ มันปิดเอง แล้วก็ครั้งต่อไปถ้าเราจะใช้นะครับ เพียงแค่เราเปิดฝานะ แล้วก็หยิบหูฟังออกมาแบบนี้นะครับ รอสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราเองนะครับ แบบนี้ก็เชื่อมเร็วนะ เหมือนที่เขาบอกนะ fast pair นะครับ เชื่อมต่อค่อนข้างเร็วเนี่ยนะครับ หยิบมาก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็คือหลักง่ายๆ คือจะใช้ก็หยิบออกมาใช้เสร็จก็เก็บกลับเข้าไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ในส่วนของการสั่งงานของตัวหูฟังนะ ก็เรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่าอ๋อ touch area คือ บริเวณนี้นะครับ อยู่ช่วงตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นตรงโหนกมันตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากรูปที่เขาแจ้งนะฮะ อยู่ตรงนี้ แถวนี้นะครับอยู่ท่อนๆโคนท่านด้านบนมันนะลองแตะๆดูอะไรประมาณเนี้ยนะครับ พอดีผมลองใช้ดูแล้วแหละแต่ยังไม่ได้สั่งงานอะไรนะฮะ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับฟังก์ชันทั้งหมดก็จะมีตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ในการเล่นและหยุดเพลงนะครับให้แตะ1ครั้งนะที่แถวนี้นะครับละแวกนี้นะครับมันจะเป็นฝั่งส่วนตำแหน่งที่ใช้สัมผัสนะมันจะค่อนข้างกว้างนะก็อยู่ท่อนบนประมาณนี้นะครับแตะเพื่อสั่งงานนะครับแตะ1ครั้งนะครับที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับก็จะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ ในกรณีที่ เพลงหยุดอยู่นะครับแตะ1ครั้งก็จะเล่นนะเพลงเล่นอยู่แตะอีก1ครั้งเพลงก็จะหยุดเล่นนะครับสำหรับการเลื่อนเพลงนะครับถ้าเลื่อนเพลงไปด้านหน้านะครับก็ ให้แตะ2ครั้งนะครับ เลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับที่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับรุ่นนี้เมนูแปลกดีนะครับ แตะ2ครั้งที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ ในส่วนของการย้อนเพลงกลับ1เพลงเนี่ยก็ใช้การแตะ3ครั้งนะครับก็ที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับก็สำหรับฟังก์ชันในการฟังเพลงเดี๋ยวงงนะผมสรุปให้อย่างนี้ก่อน <coughs> โทษนะฮะ คือแตะ1ครั้งเนี่ยจะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ ที่หูข้างไหนก็ได้นะครับแตะ2ครั้งที่หูข้างไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้า1เพลงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการแตะ3ครั้งนะครับที่หูข้างไหนก็ได้ก็จะเป็นการย้อนเพลงกลับ1เพลงนะครับคือตัวนี้เขาใช้ฟังก์ชันซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับจะได้ไม่งงนะในกรณีที่ใช้หูฟังข้างเดียวนะก็ยังสามารถเลื่อนเพลงได้อยู่นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นการเรียกใช้ Siri หรือ Voice Assistant ต่างๆอย่าง Google Assistant นะครับก็เหมือนกันนะครับให้แตะค้างไว้นะครับประมาณ2วินาทีนะครับแตะด้านตรงนี้นะครับไว้2วินาทีที่ตรงไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นการเรียกเนี่ยนะครับมาแล้วนี่นะฮะแตะค้างไว้2วินะนี่นะ Siri มาแล้ว ก็จะเป็นการเรียกใช้ Siri นั่นเองนะครับแตะตรงนี้นะครับตรงส่วนโค้งๆเนี่ยด้านบนเนี่ยพวกที่ผมลองแล้วอยู่ท่อนบนตรงนี้นะครับก็แตะด้านบนนี้เลยก็ได้ง่ายดีนะฮะ แล้วก็ ถัดมานะครับเป็นการรับและวางสายนะครับตัวนี้ก็ใช้การแตะ2ครั้งนะครับในการรับและวางสายเนี่ยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ รับและวางสายนะครับถ้าสายโทรเข้าระหว่างที่เราใช้โทรศัพท์ระหว่างที่เราใส่หูฟังอยู่นะครับ แตะ1ครั้งจะเป็นการรับสายนะครับแต่ถ้าจะวางสายต้องแตะ2ครั้งตรงนี้เขาทำมาดีนะครับป้องกันมือลั่นไปโดนแล้วมันไปวางสายเองโดยที่เราไม่ตั้งใจนะก็คือถ้าเราสวมใส่หูฟังอยู่แล้วมีสายเข้านะครับแตะบริเวณที่เขาให้ทัชเนี่ยนะครับ1ครั้งแตะลงไปแบบนี้นะจะเป็นการรับสายแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราจะวางสายต้องแตะ2ครั้งนะครับเพื่อป้องกันแบบมือไปโดนแล้วมันไปวางสายเองนะครับตรงนี้ก็ทำมาดีนะถือว่า เป็นการทำที่ป้องกันได้ดีนะครับป้องกันมือลั่นไปวางสายได้ดีนะครับแล้วก็ปฏิเสธสายนะครับก็แตะค้างไว้2วินาทีนะครับเหมือนการใช้เรียก Siri เลยเพียงแต่ว่าในขณะที่สายเข้าถ้าเราแตะค้างไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการปฏิเสธสายนะครับฟังก์ชันก็มีเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้มันจุกจิกนิดนึงนะเดี๋ยวผม โทษนะผมสรุปให้อีกทีหนึ่งเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ ก็แตะ 1 ครั้งที่หูไหนก็ได้นะครับ เลื่อนเพลงนะครับ แตะ 2 ครั้งที่หูไหนก็ได้เลื่อนเพลงไปด้านหน้านะครับ ถ้าจะย้อนกลับ 1 เพลงนะก็แตะ 3 ครั้งที่หูไหนก็ได้นะครับ เลือกใช้ voice assistant นะครับ ก็คือแตะค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ รับสายนะครับ แตะ 1 ครั้งนะครับ ขณะที่สายเข้า แล้วก็ขณะที่สนทนาอยู่ถ้าจะวางสายก็แตะ 2 ครั้งเป็นการวางสายนะครับ ปฏิเสธสายก็คือขณะที่สายเข้าเนี่ยก็แตะค้างไว้ 2 วินาทีนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้งาน EW19 นะครับ เดี๋ยวนี้เมนูรุ่นใหม่เขาก็ทำมาดีนะครับ เขาสรุปมาให้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นตารางดูง่ายนะ ไม่เป็นข้อๆนะครับ อ่านยากนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าสำหรับท่านที่ซื้อหูฟังไปใหม่ๆ แล้วงงนะฮะ แนะนำว่าให้ถ่ายรูปส่วนนี้เก็บไว้นะครับ เวลาใช้งานจะได้ไม่งงนะ เผื่อลืมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเรียกดูได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นตารางแล้วหาง่าย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของ EW19 True Wireless Headset นะครับ ในส่วนของเสียงเนี่ย อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสำหรับหูฟังรูปทรงแบบนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือเสียงเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงทางเดียวกับพวก DS03 แหละ ก็คือเบสจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยความที่หูฟังทรงนี้มันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้วนะครับ มันไม่เหมือน in-ear นะที่จะมีเบสนะครับ ส่วนกลางแหลมนะครับก็ชัดเจนดีนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหูฟังอเนกประสงค์นะครับ ดูหนังดูคลิป ไม่ได้เน้นทางใดทางหนึ่งนะครับ คุยโทรศัพท์ได้ราคาประหยัดนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าสนใจดีทีเดียวนะครับ ด้วยความที่มันเชื่อมต่อได้รวดเร็วนะฮะ อย่างเมื่อกี้ผมลองก็เร็วดีทีเดียวนะครับสำหรับการเชื่อมต่อ ซึ่งก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจจะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 ก็ได้ที่ทำให้มันเร็วนะครับ ตามที่เขาแจ้งมาราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยตัวนี้นะครับ ก็ลองหามาใช้งานกันได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เช่นเคยนะฮะถ้าสนใจสินค้าติดต่อที่ร้านได้เลย หรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ รวมถึงช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee นะครับ ผมลงสินค้าไว้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใน description นะครับ ลองกดเข้าไปชมกันได้นะครับ ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ